ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง TJ NAPHAT Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา test นะครับ ทดสอบไฟฉายนะครับ ตะเกียงไฟฉายที่ผมมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็คือตอนนี้เป็นรุ่นที่ขายดีทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือ goal zero นะครับ เป็น goal zero นะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ eslnf นะครับ ตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นของ blackdog นะครับ เวอร์ชัน 3.0 นะครับ ที่เป็นพอร์ต เป็น USB port นะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test ว่าทั้ง 3 ตัวนะครับ เปิด โหมดตะเกียงนะครับ โหมดตะเกียงสว่างสุดอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับ แต่ละตัวจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยครับ โอเค แล้วผมก็จะเปิดแล้วก็วางทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับ คือณตอนนี้นะครับบ่าย 2:43 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เปิดสว่างสุดเนี่ยครับจะอยู่ได้กี่ชั่วโมง เพราะว่าทุกตัวตอนนี้ผมชาร์จแบตเต็มหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา test กัน ว่าจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาดูเรื่อยๆนะครับว่า แต่ละตัว ผ่านไปเป็นเวลากี่ชั่วโมง สถานะแบตจะเหลือเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีก ใน ตอนถัดๆไปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:38 น.นะครับ ก็ประมาณเกือบๆ3 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูว่าณตอนนี้นะครับ แต่ละตัวจะเหลือไฟปริมาณเท่าไหร่นะครับ เริ่มจาก ขวามือก่อนเลย goal zero นะครับ goal zero ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่4 เม็ดนะครับ อันต่อไปก็คือ อะไรนะ eslnf นะครับ ตัวนี้มันจะไม่บอกสถานะ มันต้องปิดแล้วเปิดใหม่ เนี่ยครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 2 เม็ดนะครับ ผ่านไป 3 ชั่วโมงนะครับ ก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งก็อาจจะได้ประมาณสัก 6 ชั่วโมง นะครับ ส่วน blackdog นะครับ blackdog ก็ยังเหลือ 4 ก็คือโอ้เหลือเท่ากับ อะไรนะ goal zero เลย นะครับ เดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมดูเวลาก่อน เพราะว่าตอนแรกตั้งใจจะมาอัปเดตตอน ประมาณครบ 2 ชั่วโมง แต่เนื่องจากฝนมันตกหนัก แล้วผมถ่ายอยู่หน้าบ้านนะครับ เสียงมันก็เลยจะค่อนข้างดัง ก็เลยมาอัปเดตให้ดูตอนนี้ครับผมเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่อีกทีหนึ่งครับ ครับ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสิบเจ็ดไอ้ สามทุ่มสิบเจ็ดนะครับ ก็คือตอนนี้ ที่ยังคงสว่างอยู่ก็คือ เป็นตัวของ goal zero นะครับ ส่วน 2 อันนี้ดับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือตัว eslnf เนี่ยครับ ดับไปตอนช่วงประมาณสัก2 ทุ่มนะครับ ส่วน blackdog ก็คือเพิ่งดับไปเมื่อกี้นี่เลย พอผม นั่งเล่นอยู่แถวตรงแถวนี้พอดีนะครับ พอดับปุ๊บมันไม่มีสัญญาณบ่งบอกเลยว่าเหมือนไฟหรี่หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็คือยังขึ้น 1 เม็ดปกตินะครับ ก็เหมือนกับตัว eslnf อะครับ ก็คืออยู่ 1 เม็ดเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่มีแสง drop หรืออะไรก็คือดับไปเลยนะครับ ก็คือดับใกล้ การดับเหมือนกันนะครับ ก็คือไม่มีแสง drop หรืออะไร ก็คือดับก็คือดับไปเลยนะครับ ก็ ตีไปประมาณ สามทุ่มสิบห้านะครับ สามทุ่มสิบห้า ตอนที่เราเปิดก็คือ บ่าย 2:40 ประมาณนั้นนะครับ ก็คือ บ่าย 2:40 บ่าย 3:40 บ่าย 4:40 5:40 6:40 ทุ่ม 40 สองทุ่ม 40 ตัว eslnf เนี่ยครับอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับประมาณ สองทุ่ม 40 สามทุ่ม 40 ก็คือ blackdog อยู่ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ แต่ส่วนของ goal zero นะครับ ดูครับยังเหลืออยู่ 2 ขีด เหมือนเดิมนะครับ จากที่ดูเมื่องวดที่แล้วแสงก็ยังคง ติดปกติอยู่นะครับ แต่ 2 ตัวนี้ไปแล้ว นะครับ ดับไปแล้ว นะครับ แล้วก็ กด ไม่มี อ๋อเนี่ยครับ กลับมาได้อีกหน่อยนึง แต่เมื่อกี้ผมลองกดดูมัน ไม่ติดไปแล้วนะครับ เนี่ยครับแต่สังเกตได้ว่าแสงก็ยังปกติยังสว่าง อยู่ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูว่า มันจะอยู่ได้อีกแค่ไหนนะครับ ส่วนของ blackdog เนี่ยครับ blackdog กดไม่ติดแล้ว ดับไปเลยนะครับ ตัวนี้มันอาจจะ แบตอาจจะกลับขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่แบตมันเย็นตัวลงนะครับ หลังจากที่เปิดมาเป็นระยะเวลานาน ติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ก็คือ บทสรุปนะครับ ก็คือ Goal Zero อยู่นานที่สุดนะครับรองลงมาคือ blackdog แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ eslnf นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ราคานะครับ ก็คือตัว goal zero เนี่ยแพงที่สุดนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 1,290 นะครับ ส่วนตัว eslnf เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะ เดี๋ยวผมเช็คราคาให้ ครับตัว eslnf เนี่ยครับ ผมได้มาในราคา 346 บาท นะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบแล้วก็คือ ซื้อตัวนี้ได้ 3 ตัวนะครับ ได้กับได้ goal zero 1 ตัว นะครับ ส่วนในส่วนของตัว blackdog อะครับ ผมได้มาในราคา 700 กว่าบาท นะครับ ตอนนี้ดับไปอีกแล้วนะครับ ตัว eslnf อะครับ ก็คือ ไปแล้วหมดแปลว่าหมด แบตหมดเกลี้ยงแล้วทั้ง 2 ตัวนะครับ แต่ นี่ ตัว goal zero นะครับ ยังอยู่ 2 ขีดเท่าเดิม ครับ โอเค วันนี้ก็จะมาทดสอบให้ดู โดยคร่าวๆนะครับ ว่าประมาณนี้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ว่า อยากได้แบบไหน งบประมาณมีเท่าไหร่นะครับ ก็แต่มันก็คือเรื่องธรรมดาครับ ตัวแพงนะครับ ของแพงมันก็จะต้องดีกว่าเสมอ นะครับ ทีนี้มันอยู่ที่ความพึงพอใจของเรานะครับ แต่อย่างของผมก็ ไม่ได้จริงๆ ก็คือไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบรนด์เรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็คือเอาความชอบเป็นหลักนะครับ แต่ณตอนนั้นก็คือตัว goal zero ก็คือเหมือนทุกคนต้องมีนะครับ ของต้องมี ครับ ก็เลยจัดมานะครับ แต่ตอน ก็เลยอยากรู้2ตัวนี้นะครับ ว่าราคามันถูกกว่าเป็นยังไง แต่สุดท้ายก็ อยู่ ไม่ถึงของ goal zero นะครับ ของ original โอเคครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้ทราบกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ